ผมเนาะเดี๋ยวเปิดอ่าเปิดซองแล้วนะครับนะเลขที่อยู่ในซองนะครับก็จะเป็นเลขอ่าก็ส่วนมากนะครับส่วนมากเนาะส่วนมากก็จะเป็นเลข อ่าเลขก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ ที่ผมได้อ่าบอกทุกคนไปแล้วนะครับผมเนาะวันนี้ก็จะมี เลขนะครับมีเลขหมัดเดียวนะครับเนาะเป็นเลขหมัดเดียวรัฐบาลนะครับซึ่งอยู่ในซองนี้หมัดเดียวสามตัวตัวฟันตัวเจาะจะอยู่ในนี้นะครับใครที่ไม่ทันเลขตัวเปิดนะครับไม่ทันเลขตัวเปิดก่อนดังอะไรประมาณนั้นก็ บอกได้นะครับเนาะบอกได้เพราะว่าอันที่จริงมันก็อยู่ในนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสู่ฟังแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะแชร์หรือยังทุกคนนะแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยเร็ว นอนบ่รับค่ะรอการบ้าน <laughs> คุณไผ่ร้อมนะครับมาครับผมเนาะโอ้การบ้านการบ้านคืนนี้ผมบอกเลยนะ นะครับการบ้านคืนนี้ถ้าใครไม่ได้ทำนะผมบอกเลยคือนอนไม่หลับนะครับนะวันนี้ก็ จะเป็นวันสุดท้ายแล้วอะทุกคนนะเมื่อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับที่เฮาสิได้แบบ หลับฝันดีๆนะครับตีเลขงามๆนะครับนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมที่เราแบบ นะที่เฮาต้องเผชิญความจริงนะครับนะบางคนก็อาจจะเป็นนะครับอาจจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะครับหรือบางท่านนะครับก็อาจจะ อาอาจจะ จองโทษจองโต๊ะร้านเนื้อย่างไว้แล้วนะครับ <laughs> เนาะเออก็ขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะครับผมเนาะ เข้ามาฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีคุณยูไรคุณอุทัยนะครับคุณยายแจ๋วคุณปัทมพรนะครับสวัสดีครับสามแชร์ขอบคุณจ้า อ่า สวัสดีคุณชัยนะครับอ่า คุณภัยรัตน์ด้วยนะครับคุณสุชานันท์นะครับคุณสวัยนะหวัดดีเด้อ นะ <coughs> เข้ามางวดก่อนได้ไหมครับผมนะรัฐบาลงวดก่อนมีใครได้ตามไหมเอ่ยศูนย์ห้านะเออศูนย์ห้าแต่ว่าไป แต่ว่าไปแล้วหน่อยวันนี้ก็ มันก็ออกศูนย์ห้านะเออ ติวทั้งวันค่ะ <laughs> ติวนอยใช่ไหม เออติวนอยหรือติวรัฐบาล ส่วนมากก็จะเป็นรัฐบาลเนาะวันนี้เนาะเออ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับก็นะนอนดึกก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับนะ ดึกนอนดึกมือเดียวนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่ผมให้ทุกคนไป ไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดนะครับตัวเปิดอันนี้สำคัญเลย งวดก่อนแตกนะตัวเปิดเลขตัวเปิดงวดก่อนแตกนะครับศูนย์ห้า สำคัญครับ ตัวแรกผมเล่นนะตัวแรกผมเล่นนะเน้นพร้อม <laughs> เลขตัวเปิดเน้นได้เน้นนะครับต่อมาคือเลขก่อนดังก่อนดังผมก็ชนเหมือนกันนะก่อนดังผมก็ชนเหมือนกัน ตัวเปิดก่อนดัง นะแล้วก็ต่อมาคือเลขสามตัว แล้วก็เลขลับนะพอเลขลับเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้แหละจะเป็นเลขหมัดเดียว วันนี้จะเป็นเลขหมัดเดียวนะครับคือ นะเอาอย่างนี้เลยหมัดเดียวผม ผมให้ที่สุดเลย หมัดเดียวผมให้ที่สุดเลยนะครับหมัดเดียวให้ที่สุด รองลงมาคือเลขสายด่วน หมัดเดียวให้ที่สุดรองลงมาเลขสายด่วนแล้วก็อย่างที่สามก็คือเลขตัวเปิด นะครับถ้าเรียงตามนี้นะครับเนาะ นะถ้าเรียงตามนี้ก็นะครับมันจะมีประมาณสามคู่ที่ผมได้เน้นแต่อย่าลืมนะครับเนาะ การที่ผมเน้นสามตัวนี้นะครับไม่ได้ว่าเลขตัวอื่นมันจะไม่เข้านะมันอยู่ที่เราชอบนะครับเนาะอ่าอยู่ที่เฮามัก นะยังไม่ได้เลขตัวฟัน เข้ามานะครับฝากกดแชร์ด้วยตอนนี้คนแชร์น้อยมาก นะ อ่าแชร์น้อยมากเลย ตอนนี้เป็นกำนัน <laughs> ตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เป็นกำนันจะเนี่ยไม่ได้จุดธูปไม่ได้จุดธูปหรอคะไม่ได้จุดครับ เคยถูกเลขมัดเดียวคุณเตยอยู่ นั่นแล้วนะครับครับผมนะมันก็จะมาเป็นช่วงๆนะครับบอแมนแพนด้าเด้มันจะมาเป็นช่วงๆนั่นแหละนะครับคือเลขเนาะทุกคนมันเป็นของที่จับต้องไม่ได้นะครับ สิว่าดวงบอมันก็เกี่ยวครับนะหนึ่งเกี่ยวกับดวงครับสองเกี่ยวกับนะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอ่าพรแสวงครับผมนะเออบางคนมีพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์บ่สู่พรแสวงก็คือเฮาแสวงหาสูตรหาเลขหาแนวทางต่างๆนะครับสูตรก็เกี่ยวเลขซองนะครับเลขซองแดงประจำงวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกห้า นะเลขซองแดงประจำงวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกห้า รวยจ้านะครับเปิดค่ะครับผมหวัดดีคุณนงรักนะครับหวัดดีคุณรัชนีด้วย นะครับ รัฐบาลงวดนี้ฟันหกนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นอยู่เนาะ รัฐบาลงวดนี้ฟันหกนะครับใครชอบเลขหกพิมพ์เลขหกขึ้นมาให้หน่อยครับ แล้วหากท่านใดนะครับได้เลขหกเด็ดๆนะครับ อายุพี่สาวเสียค่ะหกหกนะครับโอ้ยสวยเลย ต้องจัดนะ หกหนึ่งหกเจ็ดหกสามนะครับคุณธงชัยคุณหนูกุลหกห้านะครับ อ่าคุณรจรินนะครับสวัสดีครับหกเจ็ดนะโอ้ยหกเจ็ดนี่ยากนะ เออหกเจ็ดยากนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าหกเจ็ดมันจะไม่เข้านะไอ้คำว่ายากก็คือหาซื้อยากไม่ใช่ว่าเข้ายากนะหกเจ็ดหาซื้อยากมากนะ เอออ่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับเนาะสำหรับเลขคู่แรกนะครับนะเป็นหกห้านะครับหกห้าคู่ที่สอง สามหกนะครับคู่ที่สามก็คือหกสอง อธิบายให้ฟังก่อนนิดนึงนะครับสำหรับเลขหกห้าตรงนี้ จะเป็นเลขตัวเปิดนะครับหกห้าตรงนี้เป็นเลขตัวเปิดสามหกตรงนี้เป็นเลขก่อนดังนะครับแล้วก็หกสองตรงนี้นะครับนะหกสองตรงนี้เป็นเลขลับนะครับผมเนาะ ตามนี้นะครับตามนี้เลยสำหรับเลขสามคู่นี้นะครับนะ แต่ นะครับแต่สำหรับท่านใดที่ต้องการตามแนวทางชุดที่มันเพิ่งแตกไปงวดที่แล้วนะครับก็คือเลขตัวเปิดนะครับงวดที่แล้วนะครับศูนย์ห้าแตกไปแล้วนะครับก็คือเลขชุดนี้นะ เลขชุดตัวเปิดนะครับอันนี้เป็นเลขตัวแรกเลยนะครับหกห้าตัวแรกเลยที่ผมเปิดให้นะครับก็คือตัวนี้โอเคนะ ใครที่ชอบตามได้นะครับผม หกสองก็สวยนะหกสองก็สวยไม่ใช่แบบบ่แม่นว่าผมบอกแค่อ่า หกหาตามแต่หกหาเลยหกสองก็สวยครับหกสามก็ค่อนข้างดีครับนะ ใช้ได้เลยต่อไปนะครับต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวนะครับต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวสำหรับเลขซองแดงประจำงวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกห้าเลขซองแดงตามนี้นะครับใครอยากได้สายด่วนใครอยากรับสายด่วนคืนนี้เวลาสี่ทุ่มเจอกันนะครับคืนนี้สี่ทุ่มเจอกันจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินนะครับ อ่ะตามนี้ครับสำหรับเลขหมัดเดียว หมัดเดียวรัฐบาลนะครับสองแปดทุกคน หมัดเดียวรัฐบาลนะครับสองแปด หมัดเดียวรัฐบาลสองแปดนะครับสองแปดใครกลับเล่นก็แปดสองนั่นแหละ หมัดเดียวสองแปดกลับเล่นแปดสองนะครับตามนี้ครับเลขหมัดว่าสามตัวก็ตามนี้เลยครับ อ่าดูกันชัดๆนะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลนะครับ เลขซองแดงประจำงวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกห้านะครับฟันหกนะครับฟันหก ไม่มีลิงก์นะครับลองออกเข้าใหม่ดูครับ ฟันหกนะครับฟันหกเลขตัวเปิดหกห้าก่อนดังสามหก นะครับเลขลับหกสองแล้วก็เลขหมัดเดียวสองแปด สามตัว เก้าแปดห้านะครับตามนี้เลย โชคดีทุกคนนะครับโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะท่านใดที่ได้แล้วก็พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับ ได้แต่ตัวกลับห้าหกโอ้ยมันหายากคุณแม่ เลขห้าเลขห้ากับเลขหกหายากครับ เลขห้ากับเลขหกหายาก ถ้าในนี้นะผมว่าเลขตัวไหนดังสุดนะครับผมว่าน่าจะหกห้านะดังสุดแล้ว หกห้าดังสุดครับคุณแม่ ขอแช่ในเด้อค่ะอาจารย์แช่ได้ครับผมหวัดดีคุณยูไรด้วยนะครับหวัดดีนะหวัดดีคุณแม่ทุกท่านเลย ก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนหน่อยนะครับผมเนาะ